ใบเหลียงผัดไข่ นี่ช่ำๆเลย เมนูสุดฮิตมากครับ ตอนนี้กำลังฮิตเลย ใบเหลียงผัดไข่เราจัดให้กินกับน้ำพริกกะปินะครับ น้ำพริกกะปิใส่หัวจานไปเลย อ่าตัวนี้เป็น เอฟ ซี ผมนะครับ ทักเด็กเสิร์ฟมาว่าเป็น เอฟ ซี จัดให้เต็มๆเลยไข่พิเศษไปเลยครับ โอเคครับ รวมมิตร ตัวนี้เป็น เอฟ ซี ผมนะครับ แจ้งเด็กพนักงานว่าเป็น เอฟ ซี แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีเวลาออกไปเจอนะครับ จัดให้เต็มๆไปเลย นี่ผัดผักรวมมิตร เอฟ ซี ผม ผมจัดให้เต็มที่เลย อ่าเอาไปเลยครับ เต็มๆเลยครับ เต็มจานไปเลย หัวจานก็ไม่ต้องจัดนะครับ เยี่ยมมาก ผงกะหรี่ วันนี้กุ้งไซส์ใหญ่นะครับ ปกติผมให้เจ็ดตัวนะครับ วันนี้ให้ห้าตัว นี่ครับ ดูเลยไซส์ใหญ่เป้งๆเลย นี่ เต็มจานแล้วห้าตัว ไซส์เล็กไม่มีนะครับ วันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ อ่า จัดเต็มไปเลย นี่กุ้งผัดผงกะหรี่ อันนี้ก็ออกทั้งวันเหมือนกันครับ วันนี้ โอเค พร้อมเสิร์ฟแล้ว เอาแต่งนิดนึง อ้าวมาเร็วมาแล้ว โอเค ปิด อ้าวทะเลผัดผงกะหรี่ มาอีกแล้ว ออกอีกแล้ว นี่ช่ำๆเลย ผัดผงกะหรี่วันนี้ออกทั้งวัน ขายดีมากนะครับ ที่ร้านจอห์นนี่แซ่บของเรา นี่ทะเลผัดผงกะหรี่นี่ขายดีมาก ต่อไปก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงอีกจานหนึ่ง เอาออกไปยังไม่รู้ เมนูเข้ามาใหม่ เอามาเร็ว ทะเลผัดผงกะหรี่ โอเคครับ เรียบร้อยมะพร้าวบอน ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว ออกทั้งวันเลยวันนี้ ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน อ่าเดี๋ยวรอแต่งนิดนึง แต่งสวยนิดนึง แต่งสวยนิดนึง แต่งหล่อนิดนึง โอ้เต็มเต็มเลยลูกนี้ อ้าว โอเค ใส่กะทิข้นลงไปก่อน จากนั้นก็ใส่มะกรูดฝอยนิดนึง แต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดง อ่ะโอเคครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน อ้าวชูชีนะครับ ชูชีปลานิลสองที่ นี่ เตรียมไว้แล้วเราจะ วางรองด้วยใบโหระพานะครับ เพื่อจะให้กลิ่นใบโหระพาขึ้นมา อ่าสองตัวสุดท้ายนะครับ คืนนี้ ออกพร้อมกันเลย นี่นี่สองตัวสุดท้าย แต่ตัวนี้จะเล็กกว่านิดนึง อ่า ตัวนี้จะจะใหญ่กว่า อ่า เพราะว่ามันหมดแล้วเราคัดไซส์ไม่ได้แล้ว ตอนนี้เวลาสองทุ่มยี่สิบนาทีหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ปลาช่อนนะครับ ปลากระพงก็หมดแล้ว เอาราดลงไปเลย ราดให้ทั่วๆ อ่า นี่แหละปลานิลชูชีปลานิล อ่า จะหอมใบโหระพานะครับ พอโดนความร้อนปุ๊บ โหระพาจะออกกลิ่นทันทีนะครับ นี่แหละเทคนิคการทำให้มีกลิ่นโหระพา เราต้องเอาใบโหระพารองแบบนี้ครับ อ่า ชูชี เอาแต่งหน่อย แต่งเอาอ่า ใบมะกรูด ใบมะกรูดซอยกับพริกชี้ฟ้าแดง เอาโรยโรยให้ทั่วเลย อ่า แต่งแล้วเรียบร้อย อืม ทั้งสองตัวเลย พร้อมออกแล้ว ชูชีปลานิล สองตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ ปลาทุกอย่างหมดแล้ว เหลือแต่ปลาช่อนนะครับ กระพงปลานิลหมดแล้ววันนี้ อ่ะจุดหน่อย จุดเทียนหน่อย
พระเจ้า เดี๋ยวขอ
โอเค มาแล้วครับ ผัดเผ็ดกบกระทะร้อน นี่ลูกค้าสั่งรสจัดจัด จานนี้รสจัดจัดเลย ผัดเผ็ดกบกระทะร้อน มาออกทั้งวันทั้งคืนเลยกระทะร้อนวันนี้ ผัดเผ็ดกบกระทะร้อน นี่ เอามาเร็วมาเร็ว ไปส่งอาหารเหรอ เอาเอาผัดเผ็ดกบออกหน่อยผัดเผ็ดกบกระทะร้อน ตัวไหนตัวไหนดูโต๊ะ นี่แหละครับ ผัดเผ็ดกบกระทะร้อน โอเค มาเร็วพร้อมแล้ว เรียบร้อย เตรียมหม้อเรียบร้อยครับ ต้มส้มกบใส่ผักขะแยง นี่เรียบร้อยแล้ว ตักลงหม้อเลย หอมหอมผักขะแยง เบิ่งเด้อครับเด้อเนื้อกบเน้นๆเลย อ่า หม้อหนึ่งให้กบไปสามขีด ประมาณสองตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆเอฟๆเลย นี่ หอมหอม ต้มส้มกบใส่ผักขะแยง วันนี้ออกประมาณห้าหม้อนะที่ผมจำได้นะที่ผมต้มเองเอ่อคนอื่นต้มจำไม่ได้ โอเคพอแล้วน้ำพอแล้ว อ่าโอเคมาเร็ว ออกเลย